เบื้องหน้ามันมีตัวแปรหลาย ๆ อย่างด้วยความเป็นเบื้องหน้าเนาะมันก็ต้อง
อืม
keep look keep ภาพลักษณ์แล้วก็จะรู้สึกว่าแบบชอบทำงานคนเดียวชอบแบบอยู่กับโลกของตัวเองเยอะแต่ถ้าเป็นแบบคนเบื้องหน้าเนี่ยชีวิตตรงนั้นเขาจะต้องน้อยลง
อยู่กับ ตั้งแต่เมื่อไหร่ที่รู้สึกว่าตัวเองเป็น introvert รู้สึกว่าชอบทำงานคนเดียว
รู้สึกว่าพออยู่กับ คนอื่นแล้วมันไม่ได้ทำอะไรที่อยากจะทำจริงๆ ซึ่งไอ้ที่อยากจะทำจริงๆ บางทีมันเป็นแค่อะไรง่ายๆ
อืม
เช่นนั่งเฉยๆ
ครับ
เช่นมึงไม่ต้องพูดกับกูกูอยากนั่งเฉยๆโว้ย
อันนี้
คือผมไม่รู้หรอกว่ามันคือ extrovert กับ introvert ผมเพิ่งมารู้ว่าเพิ่งเรียนรู้คำนี้เมื่อปีที่แล้วเอง ผมอาจจะเป็นคนที่พออยู่กับคนอื่นเยอะๆกลับมาบ้านจะเหนื่อย
อืม
เหนื่อยโดยที่ไม่ได้ไปทำอะไรนะ
อืมอืม
บางทีแค่เป็นงานเลี้ยงอย่างเงี้ย แต่พอเราแค่แบบแล้วงานเลี้ยงก็เราก็ไม่ต้องไปพูดไม่ต้องอะไร
เออเออ
แต่กลับมาเราจะรู้สึกว่าเราต้องการเวลาพักผ่อน
อืม
ทั้งๆที่ไอ้ตรงนั้นอ่ะ มันก็พักผ่อนนะเว้ย
เออมันก็ enjoy มัน
มันก็พูดคุย มันก็กินบุฟเฟ่ มันก็อะไรกัน
ครับ
แต่พอมันคนเยอะๆกลับมา ผมจะชอบแบบนั่ง แล้วก็แบบอาจจะแค่สไลด์ Facebook ไปเรื่อยๆคนเดียว แล้วรู้สึกการทำตรงนั้นมีความสุขมากกว่าไปเจอคน